<laughs> น่ารักมาก ว้าว โคตรหล่อเมื่อกี้โอ้สายตาจีฮุนดีมาก
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมช่องตูนเม Channel
สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องตูนแม่ Channel วันนี้ตูนบาร์ทำการ reaction live video ของเพลง
Reaction
Orange จริงๆแล้วตูนกับบาร์คือไม่ได้
Orange
reaction มาประมาณนานมาก เพราะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงแบบ final project อะไรก็โปอะไรก็โปอะไรก็เจกอะไรก็โปอะไรก็เจกนะครับทุกคนซึ่งแบบว่างานมัน
เยอะมากๆใช่
คือมันเยอะจริงๆอ่ะ เยอะแบบว่าปี4อ่ะ คือมันแบบ
เออ
เยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วรู้สึกว่าทั้งทำ
อืม
thesis ทั้งโปรเจกต์
รายงานอะไร
รายงานต่างๆ เขียนสัมมนาโอ้โห
อืม
คือแบบว่าเยอะจริงๆอ่ะ ขนาดบั้มยังไม่มีเวลาเปิดเลยอ่ะ ทุกคนคิดดูบั้มที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ คือแบบยังไม่ได้มีโอกาสที่จะจับเลยด้วยซ้ำอ่ะซึ่งวันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าว่างที่สุดในชีวิตเท่าที่
ใช่ อืม เท่าที่จะว่างได้
จะว่างได้แล้วอ่ะ ก็คือวันนี้จะมาถ่าย reaction เพลง
Reaction
Orange นะครับทุกคน จริงๆมันก็ผ่านมานานแล้วแหละ ก็ไม่อยากให้มันแบบยาวไปมากกว่านี้
อืม
ต้องทำได้แล้วอ่ะถึงแม้ว่างานที่รออยู่มันจะยังมีอีกเยอะมากก็ตามนะครับทุกคน
อืม
ขออภัยที่หายไปนานมากครับ ที่จะทำ reaction live stage reaction บั้มทั้งบั้มอะไรเงี้ย วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำการ reaction เพลง Orange ที่เป็น live video กันนะครับทุกคน ก็ถ้าไม่ชอบก็ลืมกด like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อีกไม่นานก็คงได้ทำการเปิดบั้มแล้วแหละ เพราะว่าบั้ม3เราก็สั่งไปแล้วก็ น่าจะถึงประมาณปลายเดือนนี้นะครับทุกคน ก็ยังไงก็จะ รีบเปิดบั้มให้เร็วที่สุดนะครับทุกคน เราจะมาเริ่ม reaction เพลง Orange กันเลยนะครับทุกคน 1 2 3 ไปชมกันเลย
สองสาม
ว้าว มันต้องละมุนน่ะเนอะ หุยถ่ายสวยมาก
จริง ว้าว
โอ้ โอ้ my god
โอ
หล่อ้มาก
สายตา ละมุนมากเลยอะ
จริง ว้าว โคตรหล่อเมื่อกี้
โอ
ว้าว น่ารัก
้
ผมมาชีน่ารักมาก
<laughs> อืม
ว้าว ชุดดี
ใสอะ <laughs> สว่างจ้าเลย โอ้
โอปปะ แงอาซางิโอ้ย
หล่อมาก
แงเสียงมาเชียมันแบบ unique ว้าว น่ารักมาก
จริง
ว้าวสแวัก จมูกดี
어두워지기 시작하면 햇볕이 더 어두워지잖아.
ว้าว
네가
mood tone ดีมาก คุมโทนอยู่เวอร์
อืม
조건 없이 매일 빛나주는 너처럼
พี่ชอบ
너도 항상 그렇게 매일 웃어주길 바래.
น่ารักมาก
그럼 내 평생 간직할 수 있으니까. 어두워도 내 눈에 네가 가장 빛이 나니까. 난 너와 많은 이야기 를 하다가 시계를 보고 갑 자기 당황 스
โอ้ แจฮยอกละมุนเกิน
อืม
러워져. 지금 너를 집에 보 내기 싫어.
พระเอกละ
하지 만 그 럴 수 는 없어서 오늘도 오렌지로 물들어가는 너를 여전히 난
เพลงซีรีส์มาก ว้าวสายตา
아 쉬워하면서 집에 돌아갈 것 같아. 나는 더 너와 함께하고 싶은데 해가 져도 기다리면 다시 뜨듯이 내일도 보고파. 난 슬퍼하면서 집에 돌아갈 것 같아. 아쉽게 오늘도 노을이 보이기 시작했다. 시간이 멈춰
โอ้
이대로 해가 졌음에 너만을
เมื่อกี้มันลงมาจากท้องฟ้า
내가
<laughs>
행복하게 집에 갈 수 있게. 저 빛나는 노을도 미안해하잖아. 먼저
โอ้สายตาจีฮุนดีมาก
อืม
너를 보낼게. 오늘도
ว้าว
너를 여전히 난 너를 여전히 아쉬워하면서 집에 돌아갈 것 같아. 나는 더 너와 함께하고 싶은데 해가 져도 기다리면 다시 뜨듯이 내일도 보고파. 내일도 난 슬퍼하면서 집에 돌아갈 것 같아. 아쉽게 오늘도 노을이 보이기 시작했다.
ว้าว
ดีมาก
โคตรละมุนอ่ะ
จริง จะละลายไปกับเพลง
My God ว้าวไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้มานานมาก นะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็จะมา react เพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นการ reaction dance performance video ของเพลง
Dance
นะครับก็คือเป็นเวอร์ชัน
อืม
Halloween นะครับซึ่งมันเป็น part ต่อจากการที่เรา reaction Treasure 3 Minutes อะครับทุกคนคือหายไปนานมากนะครับทุกคนแล้วก็จะมา reaction ต่อเดี๋ยวอันนี้เลยนะครับทุกคน 1 2 3 ไป วู้แค่เสียงก็ตื่นเต้นแล้วติ๊ง
อุ้ย
เสียงเอา Halloween ใช่ไหม
<laughs>
เอ้ย
อุ้ยกัดแอปเปิลนะ
จริงๆมีคนมาเมนว่าจริงๆแล้วตอนนั้นอ่ะผมโยชิใส่วิกนะ
อืม
แล้วเราชอบมากเลยอ่ะผมนั้นดูดีนะ
จริง
โคตรเจแปนอ่ะ
ใช่
แอะแอะ
놀라 감싸네. 너의 곁으로 어디든 달려가.
น่ารัก
มาก อืม เออ ใส่วิกจริงเหรอมันดูดีมากเลยนะน่ะเนอะ
อืม
มันดูแบบ ดู
ธรรมชาติ
ใช่ดูเท่อะ แต่พอดูอย่างนี้ก็วิกก็แหละ
널 좀 더 원해 and want and want some more.
แต่มันเท่มากเลยนะผมทรงเนี้ยโยชิเข้าโยชิมากเลยอะ เอลซ่ากล้ามใหญ่มาก เย้โดยองน่ารักมากกับชุดเนี้ย
จริง ชอบความต้องถือแอปเปิลมาด้วยเต้นมาด้วย
น่ารักมาก ฮารุโตะน่ารัก สลัดคราบสลัดคราบฮารุโตะมากแบบว่า มองไกลๆคือมองไม่รู้เลยว่าเป็นฮารุโตะ อืม ว้าวจากสเปโร่ของพี่
เออ อยากซ้อมแล้วดุกดิกอะ
เอ้ยรองเท้าน่ารักมากเลยนะเพิ่งสังเกต รองเท้ามันอยู่ในเทลรันเนอร์
เหมือนจริง
รองเท้ามีแพนด้าเทลรันเนอร์เนอะ ก็วันนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับทุกคนก็ห่างหายไปนานมากเหมือนกันก็แบบว่า นะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยแต่หลังจากปีใหม่ก็น่าจะได้มีการลงมาขึ้นแต่ก็
โอ้ทีสิท
หรือเปล่ามันมีทั้งที่สิทธิ์ทั้งฝึกงานเราก็อาจจะฝึกงานคนละที่ด้วยเพราะว่าตูนก็เป็นสาย media ทางการแพทย์บาร์ก็เป็นสาย media art เนอะตูนก็ต้องไปฝึกที่โรงพยาบาลส่วนบาร์ก็ต้องฝึกที่ตามสตูดิโอหรือ house ต่างๆนะครับจะพยายามหาที่ฝึกงานที่มันใกล้ๆกันเนอะ
บริษัทเออฮะ เป็นไปได้ยากมาก
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไปด้วยนะครับทุกคนวันนี้ตูนกับบาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย